เมื่อวันเกิดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เห็นว่ามีการ Happy Birthday ผมนะครับ ด้วยการ คำอวยพรต่างๆ ด้วยการเขียนคำอวยพร แล้วก็ เขียนความรู้สึกต่างๆของแฟนคลับนะครับ ที่ขึ้นจอ LED จอใหญ่ๆ <laughs> นะครับ ก็ รู้สึกว่า โอ้มันเป็นอะไรที่ ซาบซึ้งใจมากครับแล้วก็รู้สึกดีมาก รู้สึกว่า ทุกๆคน ไม่ว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ ที่ทำให้เนี่ยก็คือทำด้วยหัวใจทำด้วย สิ่งที่ดีที่รู้สึกดีกับผมนะครับ ผมก็รู้สึก มันบอกไม่ถูก แล้วก็ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับ ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง นอกจากคำขอบคุณ แล้วก็ จะพยายามทำแต่สิ่งดีๆให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะพยายาม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะตอบแทนแฟนๆ ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณนะครับ แล้วก็ มันก็ สิ่งที่ผมได้เห็นว่าแฟนๆทำให้ผมเนี่ย มันจริงๆมัน บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการ อะไรขนาดนั้นนะ มันก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะมีความรักแล้วก็มีความ จริงใจที่จะให้กับคนคนหนึ่งขนาดนี้นะฮะ ผมก็เลย คิดว่า ในชีวิตหนึ่งมันจะมีหรออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้หวังตรงนั้น จริงๆแค่ผมได้เห็นว่า ทุกๆคนเนี่ย มาให้กำลังใจกัน ได้ทำบุญทำอะไรทำสิ่งดีๆร่วมกัน แล้วก็ได้เห็นบางคนไม่รู้จักกัน ก็มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน สามัคคีกันเนี่ย เวลาเจอกันยิ้มให้กันทักทายกัน แล้วก็มีรอยยิ้มสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกดีต่อกัน เรา มีแต่ความรักที่ดีๆให้กันเนี่ยแค่เนี้ย มันก็เป็นความสุขใจ ของผมและของศิลปินคนหนึ่งและ ผมก็เลย ไม่คาดหวังว่าจะได้ให้ทุกคนต้องมาทำอะไรขนาดนี้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เกินคาดเหมือนกัน ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับ กำลังใจทุกๆอย่างในปีนี้ แล้วก็ทุกๆปีที่ผ่านมาสำหรับแฟนคลับ ที่ทำให้ผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ยังไงก็ อยากให้ทุกคนนะครับมามีความสุขแล้วก็ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามา กับทุกๆคน เจอแต่คนดีๆ คิดอะไรที่ ดีก็ขอให้สำเร็จนะครับ ขอให้มีความสุข ในทุกๆอย่างนะครับ ขอบคุณครับ